เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล
จังหวัดสตูลเรานะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เรามักจะเป็นที่พูดถึงเรื่องของธรรมชาติที่มีความสวยงามบริสุทธิ์นะคะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของจังหวัดสตูลก็คือความสะอาดนะคะถ้าเป็นคนต่างจังหวัดนักท่องเที่ยวเดินทางมาสตูลก็จะเห็นความสะอาดวิวทิวทัศน์นะคะสองข้างทางถนนมีความสวยงามค่ะขึ้นอยู่กับเรื่องของจิตสำนึกนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนซึ่งความสำเร็จนี้รวมทั้งการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ทำให้จังหวัดสตูลเรานะคะได้รับรางวัลในการประกวดจังหวัดสะอาดต่อเนื่องการประกวดจังหวัดสะอาดนะคุณผู้ฟังมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะอย่างผลงานของสตูลเราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นงดจัดไปเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า พอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับประเทศนะคะในกลุ่มจังหวัดภาคใต้แต่ละปีนะคะที่มีการคัดเลือกเนี่ยก็จะมีการประกาศออกมาโดยจะเป็นลักษณะของข้อมูลที่จัดลำดับนะคะแต่ละภาคแล้วก็จะมีสามลำดับนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับประเทศ ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ล่าสุดค่ะคุณผู้ฟังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะได้มีพิธีมอบรางวัลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศไปแล้วนะคะโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะปีนี้จังหวัดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศภาคเหนือคือจังหวัดลำพูนค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดยโสธรภาคกลางและภาคตะวันตกได้แก่จังหวัดสิงห์บุรีภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรีและภาคใต้ค่ะได้แก่จังหวัดสตูลนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเรากลับมาได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับของภาคใต้แล้วนะคะที่เป็นจังหวัดสะอาดประจำปีของประเทศนะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จซึ่งเกณฑ์การพิจารณารางวัลนี้นะคะจังหวัดสะอาดเนี่ยต้องเริ่มมาจากบ้านสะอาดชุมชนสะอาดอำเภอสะอาดมาสู่จังหวัดสะอาดมีการสร้างวัฒนธรรมแล้วก็ทัศนคติต่อเรื่องของการจัดการขยะนะคะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการลดโลกร้อนเป็นการสร้างพฤติกรรมการบริโภคที่มีการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะนี่เป็นความภูมิใจของจังหวัดสตูลเราอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์นะคะ
ติดตามรับฟังรายการสาระบนเส้นเสียงที่สวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์